เราอยู่กระท่อมปลายนาครองทัพวิวาหอม มีนวลน้อง เป็นคู่ชีวา
ดูดดื่มใจถึงจนแค่ไหนน้องไม่ว่า
โถขวัญตาพี่เป็นน้ำใจ
จะอยู่แห่งไหนให้เรารักกัน
ย่อมเป็นสวรรค์วิไล
ถึงแม้นใครเย้ยเราหรือไรช่างเขา
เจ้าไม่อายหรือยอดชีวา
จะอายใครไหนเล่าพี่จ๋าใครว่าเรา
พี่ต่ำช้า โฉดเขลา ถึงกลัวน้องเจ้าระอา
ใครใครเห็นเป็นเงาะป่า น้องก็บูชาช่างใครอิจฉาเป็นไร อิจฉาไหมคะ
มีรจนาเป็นมิ่งขวัญชีวาถึงแม้พี่เหนื่อยกลับมา เห็นหน้าก็ชื่นใจ
มาออซอหวังจะประเราะอะไร ไหนลองเอ่ยวาจา
พี่เหนื่อยจากไร่กลับมาโอรจนาเนื้ออุ่น แม่คุณเห็นใจเธอแก้วตา
ก็จะเอาสิ่งใด
ขอเพียงได้หอมปรางการดา
อุ๊ยเจอหน้าแล้วเป็นไม่ได้
มาหอมกันหน่อยนะ
คอยเดียวเป็นไร
พี่ต้องขาดใจทันที
มารยาจริง
จริงๆคนดี
ๆ ลองตายดูสิ
จะดียังไง
รำคาญกวนใจ
ใหญ่มารำคาญ
ตามใจมันเลย
นานทีเป็นไร
อายใจจะตาย
อายใครคนดี
เร็วๆเข้าสิ
ใจดีกระไร
อายจังน้องกลัวใครจ้อง
ใครอยากมอง ใครอยากจ้องก็ช่างใคร
ว่าจะล้วนเอาแต่ได้
อย่าเอ็ดไปชื่นใจอีกนิดสามเชย
ตายจริงน้องลืมแกงขัวมัวอุ่นไฟ
ไม่แล้วอย่าห่วงเล
อุ้ย
ย
ไม่โดนนะคะ กลัวคำน้ำฟังพี่เอ่ยเพลินมากเลยนะเนี่ย
เลยอดเลยชวดเชยได้ลิ้มแกงคั่ว เราพลอดกันจนลืมตัวเดี๋ยวเดียวแกงคั่วไม่
เราพลอดกันจนลืมตัว ไม่หมด
หมดเล
แล้ว
ย
สวัสดีค่ะ อุ้ย
อดเลย อดทั้งหอมอดทั้งแกงคั่วเลยตอนนี้ จบ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทรายภิสาสวนศรีนะคะ ก็คุณหน้าคุณตา เป็นลูกสาวของคุณพ่อพงศักดิ์สวนศรีค่ะ
ครับ ลิเก
จริงๆ
ลิเก
ใช่แล้วก็แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นผู้เข้าประกวดนะคะ
นางเอกลิเก
รายการ The Golden Song Season หก ด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทรายตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะ
ตัวเล็กน่าทนุถนอมเหลือเกิน <laughs> สวัสดีครับแบ็งค์เฉลิมรัตน์ครับแชมป์จากรายการเพลงเอกซีซั่นสองครับ